พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ การสำรวมนี่แหละเป็นความดี ถ้าขาดการสำรวมแล้ว อะไรก็ไม่ดีสักอย่าง เพราะความสำรวม นี่มันเป็นการระมัดระวัง ตัวอยู่เสมอ คือระวัง ไม่ให้กิเลส อันชั่วร้ายมันเกิดขึ้นในใจ ถ้าบุคคลไม่ระมัดระวังแล้ว มันก็หมายถึงความเผลอ เผลอตัวหรือเผลอสติ เมื่อเผลอสติแล้ว กิเลสมันก็ได้ช่อง เพราะมัน คุมเชิงมาอยู่แล้ว กิเลสมันคุมเชิงมาเรื่อยๆในสงสารอันเนี้ย เวลาใด บุคคลมีสติสัมปชัญญะอยู่ เวลานั้นกิเลสมันก็ ลุกขึ้นไม่ได้ มันก็เก็บตัวอยู่เงียบๆเหมือนไม่มีกิเลส ท่านพอ เผลอสติเข้าไปเท่านั้น มันก็ลุกขึ้นมาได้เลย อันนี้นับว่า เป็นเรื่องจริงทีเดียว แต่ถ้าผู้ที่ ไม่ได้ทำดูแล้วก็ไม่รู้ ผู้บำเพ็ญมาผู้กระทำมาเท่านั้นแหละ จึงรู้ได้ ผู้ไม่ได้สำรวมตนนั่น มันก็เหมือนกับปลามันแช่อยู่ในน้ำนั่นนะ มันไม่รู้จัก หนาวจักร้อนอะไรไอ้ปลานั่นนะ มันอยู่จนชินเลย ถึงแม้น้ำมันจะเย็นมันก็รู้สึกธรรมดา เพราะมันชินซะแล้ว อันนี้คนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ได้สำรวมกายวาจาใจ ไม่ได้สำรวมกายวาจาใจ ปล่อยให้กิเลสมันหุ้มห่อเอา มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ ปล่อยให้กิเลสมันลุกรานเอา จิตใจมันก็เลย เป็นไปในฝักฝ่ายของกิเลส แม้กิเลสมันจะเผาลนเอาให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ก็ทนทุกข์ทรมานไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ นึกว่า ตนเป็นทุกข์เพราะกิเลส มันรบกวนเอา ไม่ได้คิดอย่างนั้น นึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาไป อันนี้ควรคิด สำหรับท่านผู้ทำจิตให้สงบ ลงไปได้เป็นครั้งเป็นคราวอย่างนี้นะ มันเห็นความสุขอันเกิดจากความสงบแล้ว พอแต่เผลอ ไปหน่อยหนึ่งกิเลสมันเกิดขึ้น มันก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์แล้ว รู้สึกว่าไม่สบายแล้ว ดังนั้น ผู้เช่นนั้นน่ะจึงได้พยายาม สำรวมตนอยู่เสมอ ระมัดระวัง ไม่เผลอตัวเพราะ ถ้าเผลอตัวแล้วกิเลสมันเผาจิตเอาเดือดร้อน เหตุนั้นจึงได้สำรวม มีสติสัมปชัญญะ ระลึกถึงกายถึงใจนี่บ่อยๆกำหนด ดูร่างกาย ว่ามันจะแตกกระดับอยู่อย่างไร มันไม่เที่ยงอยู่อย่างไร มันแปรผันไปยังไง ก็กำหนดรู้ กำหนดดูร่างกายอันนี้ มันสกปรกโสมมไปอย่างไร มันส่งกลิ่นเป็นอย่างไร นี่ก็ต้องกำหนดรู้ อยู่เสมอ เมื่อกำหนดรู้ว่าร่างกายนี่ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันแปรผันไปอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่มันคงที่อยู่ได้ แล้วก็เป็น ธรรมชาติที่ไม่สะอาด ต้องปฏิบัติขัดเกลาอยู่เสมอ ต้องขัดถูอยู่เสมอ ต้องชำระล้างอยู่เสมอ จึงพออาศัยอยู่ได้ ถ้าขาดการดูแลรักษาแล้ว ไม่ไหว ร่างกายนี่นะ อ่า นี่ การที่ สำรวมสติระลึกเข้ามาดู ความเป็นไปของร่างกายอย่างนี้นะ มันจะเป็นเหตุให้คนเราตื่นตัวได้ จะได้คลายความ กำหนัดยินดี ให้เบาบางออกไป เมื่อคลายความกำหนัดยินดีให้เบาบางออกไปแล้ว มันก็ไม่ได้ทำบาป เพราะความกำหนัดยินดีนี่มันเกินขอบเขตแล้วมันเป็นเหตุให้คนเราทำบาป อืมเรื่องมันนะ เพราะนั้นทีแรกนี่การบำเพ็ญเนี่ย มันก็จะต้องทำให้กิเลสเหล่านี้บรรเทาลงไปก่อน อันจะไปละให้มันขาด เด็ดไปทีเดียวนะมัน ยังก่อนหรอกยังไปไม่ได้คน ผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่นี่ เพราะแต่ขอให้มันบรรเทาลงไปนั่นนะ นั่นแหละน่าว่าเป็นจุดประสงค์ของผู้ ปฏิบัติธรรม ในยุคในสมัยที่คนมีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ เมื่อ กระทำความเพียรไป ดำเนินถูกทาง มันก็ค่อยเบื่อค่อยหน่ายไป <coughs> ความเบื่อหน่าย กับความกำหนัดยินดีมันก็เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน เมื่อความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นความกำหนัดยินดีมันก็เบาบางลง เพราะฉะนั้นทำยังไงจิตนี่มันถึงจะเบื่อหน่าย ก็พากันบำเพ็ญเข้าไป อบรมตนเองสอนตัวเองเข้าไป ก็โดยมาเพ่งพิจารณาความเป็นไปของร่างกายดังกล่าวมานี่แหละ ที่มันจะเบื่อหน่ายขึ้นมาได้นะ ถ้าไม่ได้พิจารณาแล้วมันไม่เบื่อ มันมีตั้งแต่จะชอบใจเรื่อยไป เพราะว่า อาศัยการตกแต่ง การตกแต่งเช่นเอา ผ้านุ่งผ้าห่มมานุ่งมาห่มปกปิด ส่วนที่มันไม่สะอาดนั้นไว้ แล้วก็โดยอาศัยการอาบน้ำ ชำระขัดถูด้วยสบู่ อยู่เสมอ จึงไม่ส่งกลิ่นออกไป อันโมนี้นะ มันเป็นเครื่องปกปิด ไอ้สิ่งที่ไม่สวยไม่งามนั่นนะ ไว้ ทำให้คนเรา หลงสำคัญว่าตนสวยตนงาม ไป นี่แหละทำให้คนเราเพลิดเพลิน เมื่อมันเพลินแล้วมันก็ลืมศีลลืมธรรม ลืมบุญลืมกุศลไปแหละ ลืมนึกถึงว่าอัตภาพร่างกายนี่เป็นมาอย่างไร มีเหตุปัจจัยเป็นมาอย่างไร แล้วเพราะอะไรกิเลสเหล่านี้มันจึงเกิดขึ้นในใจ หมู่นี้มันลืมนึกไปเลย ไม่ได้ทบทวนเข้ามาคิดมาตรองแล้ว มีแต่ส่งใจออกไปข้างนอกนั่นเรื่อยไป คนส่วนมากเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น มันก็จึงได้มี สถานที่รื่นเริงต่างๆปานดอกเห็ดเลยโลกอันนี้ เนื่องจากว่ามนุษย์เรานั่นไม่ขาดการสำรวม ขาดการสำรวมหนึ่งขาดการเพ่งพินิจ พิจารณา แม้แต่ผู้ที่เข้ามาบวชเรียนในพุทธศาสนานี้ ก็เหมือนกันนะ ผู้ใดประมาทแล้วผู้นั้นก็ไม่มีการสำรวม แต่เพียงสักแต่ว่าทรงเพศผ้ากาสาวพัดไป โกนผมโกนคิ้วไป ประพฤติข้อวัดปฏิบัติ ไปตามสมณวัตร เช่นเที่ยวบิณฑบาตเป็นต้นเหล่านี้ แต่ภายในจิตใจไม่ได้สำรวม มีแต่เพลิดเพลินมีแต่ส่งใจให้ลื่นเริงไปตาม อารมณ์ที่น่าชอบใจต่างๆในโลก เช่นนี้เนี่ย ถ้าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ก็ทำให้พรหมจรรย์เศร้าหมอง พรหมจรรย์เศร้าหมองก็หมายถึงใจเศร้าหมองนั่นเองนะ ไม่ใช่อย่างอื่นได้ฮะ ถ้าเป็นผู้ครองเรือนอย่างนี้ก็ ก็เศร้าหมองเหมือนกันแหละ เป็นคนเจ้าชู้ มายาสาไถ หาแต่ความสนุกสนาน ยินดีแต่ในสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ ก็มีใจเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่ด้วยราคะตัณหา แสวงหาตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสไม่เป็นอันทำมาหาเลี้ยงชีพ หาเงินหาทองได้มาหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไป ปรนเปรอกามคุณ เมถุนสังโยชน์ อันนี้แหละที่พระศาสดาทรงตรัสว่า บุคคลบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเจ้าชู้ มันเป็นไปเพื่อความเสื่อม จากบุญจากกุศลเสื่อมจากมรรคจากผลธรรมวิเศษ เสื่อมจากหนทางพ้นจากทุกข์ มันก็เป็นความจริงสิจะไม่จริงยังไงอ่ะ เพราะว่าเมื่อ ใจนี่น้อมไปทางใดทางหนึ่งแล้วมันก็ทิ้งทางหนึ่ง เมื่อมันน้อมไปทางกิเลสตัณหาแล้ว มันก็ทิ้งทางศีลธรรม ไม่ค่อยมาเอื้อเฟื้อไม่สนใจใน ศีลในธรรม ในบุญกุศล มันเป็นธรรมดาอย่างนี้เพราะว่าใจดวงเดียวอ่ะ เมื่อน้อมไปทางหนึ่งแล้วมันก็แล้วทางหนึ่งแหละ ทีนี้ถ้าผู้ใด ตื่นตัวอย่างว่ามาแล้วนั่นนะ พยายามสกัดกั้นกระแสจิตความคิดนึกอย่าให้มันส่งสายออกไปข้างนอก อย่าให้มันยินดีเพลิดเพลินไปในกามคุณ เมถุนสังโยชน์อย่างที่ว่านั่นนะ สกัดกั้นมันไว้ภายในนี่ ด้วยอาศัยขันติความอดทนหนึ่งสติสัมปชัญญะความระลึกได้ความรู้ตัว รู้ว่ากายอยู่ตรงนี้จิตก็อยู่ตรงนี้อย่างนี้ ไม่อยู่ที่อื่น ทำความรู้ตัวอยู่อย่างนี้ เพราะตามธรรมดาจิตนี่มันก็อยู่ที่นี่นั่นแหละ อยู่ในหาไทยวัตถุนี่นะ แต่ว่า มันอยู่ที่นี่แต่มันระลึกส่งออกไปข้างนอก คือกระแสของจิตนี่นะ มันพุ่งออกไปข้างนอกนู่น อาศัยกิเลสมันผลักดันเอา บัดนี้สตินะเป็นเครื่องกั้นกระแสของกิเลสเหล่านี้หมายความว่าอย่างนั้น เหมือนอย่างเขาทำทำนบกั้นน้ำ ไม่ให้มันไหลลงไปเบื้องต่ำ ให้มันไหลขึ้นไปสู่ที่สูงที่นาที่สวนอะไรนู่นน่ะ อย่างนี้แหละ อันสติสัมปชัญญะนี่ก็เป็นเหมือนกับทำนบ ถ้าผู้สร้างขึ้นนะ ถ้าไม่สร้างขึ้นมันก็ไม่มี มีโยสติแต่ว่า มันระลึกไปทางอื่นทางที่ไม่เป็นประโยชน์ นั่นมากต่อมาก เรื่องมันนะ ไอ้ที่มัน ความระลึกที่มันเกิดเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวง ก็คือระลึกเข้ามา ดูอัตภาพร่างกายนี้แล้วก็ระลึกเข้ามา สกัดกั้นความคิดความนึกของดวงจิตนี่ ไม่ให้มันคิดซ่านออกไปข้างนอก นี่เป็นสติสัมปชัญญะที่มีประโยชน์ต่อตนเองมากมาย นี่แหละคำว่าฝึกตนนะ มันก็ฝึกอย่างนี้เองเนี่ยอย่าไปเข้าใจอย่างอื่น นั่งอยู่ก็ฝึกตนได้เดินไปก็ฝึกตนได้ นอนอยู่ก็ฝึกตนได้ ยืนอยู่ก็ฝึกตนได้ ถ้าบุคคลใด สำรวมสติสัมปชัญญะเข้ามาภายในเนี่ย ไม่ระลึกส่งออกไปข้างนอกแล้ว จิตใจมันก็ค่อยหนักแน่นเข้าไปแหละเมื่อ สติสัมปชัญญะนี่มันสกัดกั้น ไม่ให้คิดฟุ้งออกไปข้างนอกได้แล้ว มันก็ กระแสจิตนี่มันก็มีแต่ คิดนึกไปในทางที่เป็นบุญกุศล คิดนึกไปในทางที่จะต้องการอยากหลุดอยากพ้นจากอำนาจของกิเลสตัณหานี้ นี่เมื่อเมื่อสกัดกั้นมันอยู่ได้แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะมันมารู้สึกสัมผัสกับร่างกายอันนี้ ไม่ปกติอยู่ได้ สาเหตุที่มันอยากจะหลุดจะพ้นไป เดี๋ยวก็ สัมผัสกับความทุกข์เดี๋ยวก็สัมผัสกับความสุข อยู่อย่างนั้นแหละมีสองอย่างนี่แหละ ไอ้ที่จิตมัน หวั่นไหวไปไปมามา อันเมื่อมันได้สัมผัสกับความสุขก็ดีอกดีใจ เมื่อมันได้สัมผัสกับความทุกข์เอาก็เสียใจ โทมนัสคับแค้นใจ อยู่อย่างนี้นะ ลองพิจารณาดู เมื่อเป็นเช่นนี้นะ ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะสกัด กั้นกระแสจิตไม่ให้คิดออกไปข้างนอก มากำหนดเพ่งดูอยู่ภายในนี่มันก็เห็นความ แปรปรวนของร่างกายอันนี้มากระทบกระทั่งกับจิตนี่ อยู่บ่อยๆเดี๋ยวก็เจ็บโน่นเดี๋ยวก็ปวดนี่เดี๋ยวก็ร้อนมาก เดี๋ยวก็หนาวมาก เดี๋ยวก็อ่อนเพลียเป็นลมบ่ เมื่อเมื่อเมื่อมันมีความรู้สึก อยู่อย่างนี้มันก็ทำให้เบื่อหน่ายขึ้นมา มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ถ้าไม่กำหนดใจให้สัมผัสให้รับรู้ ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายอยู่อย่างนี้นี่มันไม่เบื่อไม่หน่าย ขอให้เข้าใจ อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ให้มานึกถึงร่างกายอยู่บ่อยๆนี่ เมื่อมันเห็นร่างกายตามเป็นจริงอย่างว่านี่มันจะเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายมันก็ค่อยคลายความกำหนัดยินดีออกไปเรื่อยๆนี่หนทางของจิต เมื่อดำเนินถูกทางแล้ว มีแต่มันคลายออกไป มันไม่รัดตัวเองให้แน่นเข้าไป มีแต่คลายออกไปเรื่อย มันเป็นอย่างนั้น เมื่อมันคลายออกไปได้เท่าไหร่ก็ ใจก็เบาปลอดโปร่งไปเท่านั้น ไม่หนักไม่หน่วงไม่อึดอัด อ่ามันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ เหมือนอย่าง บุคคล หาบของหนักๆอยู่บนบ่า แล้วก็มาพยายามปลงลงนะ เมื่อปลงลงได้แล้วมันก็เบาบ่าแล้ววันนี้ เบาตัวเลยประเดียว แต่เวลา ของยังอยู่บนบ่านั่นนะ มันรู้สึกหนักหน่วงมากทีเดียวอ่ะ ต้องมีความอดความทนต่อ ความเจ็บความปวดความทุกขเวทนาต่างๆ ครั้นพอปลงหาบนั่นลง ไว้ที่พื้นแล้ว เบาหมดเลยร่างกายอันนี้ เบาตลอดถึงความรู้สึกทางจิตใจ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลมาหัด ปลงภาระอันหนักคือขันธ์ทั้งห้าอันนี้ลงไว้ ตามสภาพของมันแล้ว ใจนี่ไม่หนักไม่หน่วงอะไรเลยความรู้สึกของจิตใจนี่ เบาปลอดโปร่ง แม้ว่าจะได้ สัมผัสกับทุกขเวทนา บางครั้งบางคราว อย่างนี้นี่มันก็ ไม่เดือดร้อนใจ มันกำหนดรู้เท่ามานานแล้ว ปลงขันธ์ห้านี้ลงแล้ว เมื่อปลงลงแล้วไม่ถือว่าเป็นของเราแล้ว เวลามันกระทบกระทั่งจิตมามันก็ จิตก็รู้เท่า รู้ว่า ไม่ใช่ของเราเราอย่าไปเสียใจดีใจกับมัน เพราะเมื่อมันไม่ใช่ของเราเราจะไปผูกพันกับมันทำไมอ่ะ ก็สอนใจตัวเองเรื่อยไปอย่างนี้แหละธรรมดาผู้รู้เท่านะ คนไม่รู้เท่านั่นมีแต่เศร้าโศกเสียใจ มีแต่เดือดร้อน ทุรนทุราย เมื่อร่างกายสังขารอันนี้มันแปรปรวนกระทบกระทั่งกับจิตเข้าไป นั่นแหละมีแต่หวั่นไหวไปมา เหตุนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปัญจุปาดานขันธาดุขา ความเข้าไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเนี่ยเป็นทุกข์ ทุกข์รวบยอด เป็นที่รวมของทุกข์ก็ว่าได้ ทุกข์ต่างๆที่พรรณนามาหมดนั้นนะ มันมารวมอยู่ที่ ความยึดถือนี่นะ ถ้าปล่อยวางเสียแล้วไม่ยึดถือซะแล้ว ทุกข์เล็กๆทุกข์น้อยๆทุกข์ใหญ่ๆโตๆอะไรหมดนั้น ทุกข์อันเกิดจากเหตุต่างๆหมดนั้นก็ดับไปหมดเลย หมายความว่าทุกข์ทางใจนะ เช่นทุกข์เกิดจากความเศร้าโศกความเสียใจความพิไรลำพันธ์ความอึดอัดใจความคับแค้นใจ ต่างๆหมดนี้นะมันก็ดับไปหมด เมื่อละอุปทานขันธ์ห้านี้ลงได้แล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นทุกข์บัดนี้ อยู่กับคนหมู่มากก็อยู่ได้ ไม่คับอกคับใจ อยู่กับคนหมู่น้อยก็อยู่ได้ ไม่ ไม่เหงา ไม่เปล่าเปลี่ยว อยู่กับคนหมู่น้อยก็เหมือน กับอยู่กับคนหมู่มาก ความรู้สึกเสมอไป ก็ทำไมยังเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นสิ เพราะว่าไม่ถือว่าขันธ์ห้านี้เป็นตัวเป็นตนแล้ว แล้วมันจะไปคับแคบอะไรล่ะวะนี่ มันจะไปขวางอะไรอ่ะ ถ้าไปถือขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนแล้วมันคับโลกอันนี้เลย อยู่ไหนก็ลำบาก นั่นแหละ อยู่ไหนก็ลำบาก ใครพูดอะไรซุบซิบอยู่ที่ไหนก็ว่าแต่เขานินทาตน เขาไม่หวังดีต่อตนเขารังเกียจตน อ่า ก็วิตกวิจารอยู่อย่างนั้นแหละ ก็มัน หลงสำคัญว่ามีตัวมีตนอยู่ในขันธ์ห้านี้มันก็เป็นอย่างนั้นนะ อ่า แต่ถ้าหากว่า ปรงขันธ์ห้านี่ลงด้วยอำนาจแห่งปัญญาลงไปแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้ละคำหนึ่งไม่ได้วิตกเลย ใครจะสรรเสริญก็แล้วแต่ใครจะนินทาก็แล้วแต่ ไม่เกี่ยวไม่หวง ยอมยอมหมดทุกอย่าง ก็มันไม่ใช่ของเรานี่จะไป หวงมันไว้ทำไม ก็ปล่อยให้เขาสรรเสริญไป ปล่อยให้เขานินทาไป เพราะสรรเสริญนินทามันเป็นธรรมประจำโลก ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราจะไปห้ามไม่ได้เลย ห้ามไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจความจริงของชีวิต มันมีเหตุปัจจัยเป็นมาอย่างนี้นะ เมื่อผู้ใดอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว เพ่งพิจารณาดูเหตุปัจจัย เห็นตามเป็นจริงอย่างว่านี่แหละ มันก็บรรเทาทุกข์ทางใจได้แหละถึงแม้ว่า มันจะละอุปทานขันธ์ห้านี้ให้ขาดเด็ดลงไปไม่ได้ทีเดียวก็ช่าง แต่ว่าเราก็พยายามทำความรู้เท่าขันธ์ห้านี้เรื่อยไปแหละ เพราะว่าความจริงของขันธ์ห้านี้เรารู้อยู่ทุกคนนะ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ ก็มันไม่เที่ยงนี่ ไม่ว่าขันธ์ห้า ของใครแหละ มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันหมดนี่ เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ มันหวั่นไหวไปมามันทนอยู่นิ่งๆไม่ได้ นี่ อย่างนี้ แล้วจะไปยึดถือเอามันทำไมอ่ะ ปัญญาก็สอนใจของตัวเองเสมอเสมอไป คนส่วนมากมันไม่ค่อยได้ใช้ปัญญาสอนจิตตัวเองอย่างนี้นี่ เพราะเหตุนั้นมันจึงไปหลงยึดถือขันธ์ห้าเอาซะ อย่างเต็มตัวเลยประเดียว เมื่อมันไปยึดขันธ์ห้านี่มากๆเข้าไปแล้วมันก็อึดอัดไปหมดแหละ อย่างที่ว่ามาแล้วนะ ถ้าใครเขาสรรเสริญเยินยอให้ดีอกดีใจ ถ้าเขานินทาว่าร้ายให้หน่อยหนึ่งไม่ได้เสียใจหลาย อึดอัดตุนไว้ ไปที่ไหนก็สำคัญว่าแต่เขารังเกียจตนอยู่อย่างนั้น หรือว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลง มาอย่างนี้ก็กลัวตนจะตาย อ้าวเดือดร้อนใจเศร้าโศกใจ นึกถึงญาติพี่น้อง เออไม่มีใครมาเหลียวแลเรา ไม่มีใครมาช่วยเหลือ วิตกไปเท่าไรก็ยิ่งเศร้าใจไปเท่านั้น ไอ้อย่างนี้นี่ไม่ใช่นักภาวนาแล้วผู้ใดมีจิตใจเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ผู้ปรงสังขารผู้วางสังขารแล้ว ผู้หอบเอาสังขารไว้ เพราะฉะนั้น เมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ภาวนาพิจารณาให้มันเห็นแจ้ง ประจักษ์ด้วยตนเอง เพราะความจริงมันมีให้เราพิจารณาอยู่แล้วทุกวันทุกเวลาทุกนาที แต่ว่าคนส่วนมากมันประมาท มันไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามา ภายใน ไม่ไม่ได้สร้างทำนบคือสติสัมปชัญญะ ให้แก่กล้า มันจึงห้ามจิตห้ามความคิดความนึกไปไม่ได้ ดังนั้น พึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท แล้วเราก็เราจะได้พบหนทางพ้นจากทุกข์ภายในสงสาร ดังแสดงมา